ขยับมาดูทองคำกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมอัปเดตราคาทองเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำกันหน่อยค่ะราคาทองเช้านี้ปรับตัวบวกขึ้นมานะคะห้าสิบบาทต่อบาททองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออก สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รับซื้อ สี่หมื่นสามพันห้าสิบ บาททองรูปพรรณค่ะขายออก สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ รับซื้อ สี่หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
topic หลักๆในสัปดาห์นี้ที่เราตามกันมาแล้วมันมีผลต่อทองก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนล่าสุดทางฝั่งรัสเซียเองก็ตอบโต้เหมือนกันคุณวรุตประเมินเรื่องนี้กับแนวโน้มราคาทองยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่ากรณีของการยิงขีปนาวุธแอคซิมของยูของสหรัฐที่ยูเครนใช้ถล่มรัสเซียนะครับทำให้แนวโน้มความตึงเครียดดังกล่าวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เกิดความเสี่ยงครับที่รัสเซียจะมีการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์นะครับทั้งนี้เนี่ยประเด็นดังกล่าวถูกจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะว่าปูตินเนี่ยมีการลงนามแก้อนุมัติในส่วนของการตอบโต้กลุ่มประเทศต่างๆโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์แล้วนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยอาจจะทวีความรุนแรงเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็เป็นได้นะครับ อย่างไรก็ตามตลาดกำลังจับตาดูอยู่ครับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะขยายวงกว้างไปยังกลุ่มประเทศอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มสหภาพยุโรปซึ่งนาโต้ให้การคุ้มครองอยู่หรือเปล่านะครับนอกจากตัวขีปนาวุธแอคซิมของสหรัฐแล้ว กลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยยังเป็นผู้ให้การสนับสนุนอาวุธยูเครนในการโจมตีรัสเซียด้วยนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูว่ากลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรและรัสเซียเนี่ยจะมีการงัดอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้จริงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดรัสเซียมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตียูเครนจริงเพื่อเป็นการปรามกลุ่มสหภาพยุโรปหรือเป็นการ ยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยเร็วนะครับเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้สหรัฐไม่พอใจแล้วก็อาจจะทำให้สงครามเนี่ยบานปลายแล้วก็ขยายวงกว้างได้เหมือนกันครับ
ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทองคำตอบสนองในเชิงบวกไปแล้วหมดหรือยังคะคุณวรุตประเมินการขึ้นของทองรอบนี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่าการตอบสนองของทองคำเนี่ยยังไม่หมดนะครับเพราะว่า ราคาทองคำเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็รอดูท่าทีของรัสเซียแล้วก็รอดูท่าทีของกลุ่มนาโต้นะครับว่าจะมีท่าทีอย่างไรจริงๆเนี่ยหลายฝ่ายมีความต้องการอยากจะให้สถานการณ์ความรุนแรงหรือความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยุตินะครับแต่ว่า การที่ยูเครนมีการโจมตีในลักษณะดังกล่าวแล้วรัสเซียบอกว่าจะตอบโต้ต้องดูว่ารัสเซียจะตอบโต้แบบใดนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตลาดเห็นการที่รัสเซียเนี่ยมีการตอบโต้โดยยังไม่ได้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ถ้าทุกอย่างยุติหรือว่าจบในลักษณะดังกล่าวเราก็มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะทรงๆตัวหรือขยับขึ้นต่อได้ไม่ไกลนะครับหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาแต่ถ้ารัสเซียเนี่ยมีท่าทีแข็งกร้าวแล้วยูเครนยังไม่หยุดนะครับเพราะว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยถูกรัสเซียถูกโจมตีในส่วนของคลังอาวุธด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสไปต่อถ้ามีอาวุธนิวเคลียร์ นำมาใช้จริงนะครับก็น่าจะเห็นทองคำเนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่ยากครับ
ค่ะพอสถานการณ์ที่เราต้องดูท่าทีของแต่ละฝ่ายภายใต้บริบทของความขัดแย้งที่มันปะทุมากขึ้นคุณรุตมีคำแนะนำสำหรับนักลงทุนทองคำยังไงรวมไปถึงณเวลานี้เราต้องมอนิเตอร์ปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมอยู่หรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าประเด็นการสู้รบเนี่ยแล้วก็หน้างานในสงครามนะครับเป็นสิ่งที่ยากต่อการประเมินจริงๆนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นปัจจัยดังกล่าวส่งผลต่อราคาทองคำก็จริงแต่อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้นนะครับทางนี้เรามองภาพของทองคำในระยะสั้นเป็น sideway up หลังจากราคามีการค่อยๆยก low หรือยกระดับต่ำสุดในรายวันขึ้นครับให้แนวรับในส่วนของการเข้าซื้อ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง สองพันหกร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคายังทรงตัวเหนือกรอบ sideway up ได้นะครับการเข้าซื้อเนี่ยมองว่ายังมีลุ้นจะเห็นทองคำทดสอบกรอบแนวต้านนะครับทางนี้ประเมินแนวต้านระยะสั้น สองพันหกร้อยห้าสิบหก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคิดเป็นทองไทย สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับในกรณีของการที่รัสเซียมีการงัดอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้นะครับเราประเมินแนวต้านถัดไปที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับก็มีลุ้นจะเห็นทองไทยขึ้นไปที่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำอย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาก็คือถ้อยแถลงของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดในสัปดาห์นี้นะครับรวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้เป็นตัวชี้นำผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดมองว่าเฟดค่อนข้างก้ำกึ่งว่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมหรือไม่ลดดอกเบี้ยนะครับเพราะกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อที่เริ่มเร่งตัวเพิ่มขึ้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของทองคำอยู่ครับ
ได้ค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
วันนี้ถือว่าภาพค่อนข้างชัดนะคะคุณผู้ชมละเอียดในแง่มุมของคำแนะนำจุดซื้อคือตรงไหนจุดขายคือตรงไหนแต่ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งมันก็ยากที่จะประเมินสถานการณ์ได้แต่ก็มีจุดที่ให้เราสังเกตเหมือนกันค่ะว่าณตอนนี้ต้องจับตาการตอบโต้กลับของรัสเซียนะคะเพราะว่าจะเป็นตัวกำหนดว่าทองจะไปต่อได้หรือไม่หรือจะปรับฐานลงมาก็ถือเป็นคำแนะนำจากทาง วาย แอล จี ที่วันนี้นำมาฝากกันค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ